より完璧になって帰ってくることができた。
เอาละครับทุกคนในที่สุดเราจะได้มารีวิว Perfect Cell กันสักทีนะครับทุกคนก็มีคนใจดีให้ผมยืม ไอ ดี มานะครับก็ต้องขอบคุณคุณศาสวัสดิ์ด้วยนะฮะที่เสนอมาให้ยืม ไอ ดี นะครับทุกคนก็แน่นอนนะฮะวันนี้เราจะได้มารีวิว showcase ตัวละคร Ultra ล่าสุดของเรากันสักทีนะครับไปดูที่ stat กันก่อนเลยนะครับ stat เนี่ยจะค่อนข้างเน้นไปทาง Blast Attack แหละนะครับเขาเป็นตัวระยะไกลนะแต่ stat ไม่ได้ห่างกันมากนะครับข้อสำคัญที่สุดของตัวละครนี้ก็คือมี Armor Break นั่นเองนะครับแต่มีแค่ใบเดียวไม่เหมือนกับโกฮังที่มี สอง ใบเลยนะครับทีมที่จะใช้ได้เนี่ยค่อนข้างจำกัดนิดนึงทุกคนคือ C ability เนี่ยมันให้แค่ Android กับ Powerful Opponent แต่แน่นอนว่าตัวละครเนี้ยเล่น Future ได้แน่นอนนะฮะ จุดเด่นๆของตัวละครนี้แน่นอนที่สุดคือตัวละครที่มีเรื่องของการที่มันทะลุ Endurance ตลอดกาลทุกคนคือไม่ว่าจะใช้การ์ดอะไรการ์ดแดงเหลืองแท็บหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันทะลุหมดเลยนะครับก็เป็นตัวละครที่มี stat แบบ damage ค่อนข้างสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกคนเริ่มต้นนะก็เวลาสลับตัวเข้ามาในสนามได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมได้เรื่องของการ cover change อีก สิบ วิด้วยนะครับทุกคนก็การ cover change จะอยู่แค่ในวิธีนี้เท่านั้นนะครับเวลาเข้าสนามเนาะแต่ สิบ วิก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับทุกคนก็แน่นอนว่านี่คือตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัว nuke เลยทุกคน damage เนี่ยจะแรงมากๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะในจุดที่เป็นช่วง feature ของเขาเนี่ยนะครับทุกคนตัวสีเหลืองนี่คือขยาดแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวที่มี endurance ด้วยนะครับ perfect มากๆนะครับมีทั้ง disrupt ทั้ง endurance นะครับ disrupt ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะ cancel การ์ดแดงการ์ดเหลืองศัตรูอ่ะก็ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ release type กับ time type ทุกคนเวลาเข้า release type เนี่ยพอเกรดมันถึงศูนย์แล้วเนี่ยเราจะได้ damage ถาวรอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับการ์ดเขียวเนี่ยจะเป็นการ์ดเขียวระยะไกลนะครับการ์ดฟ้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของการปิดหน้าการ์ดศัตรูด้วยนะครับส่วนสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ ulti นั่นแหละนะครับแรงมากๆ แถมไม่พอมีเรื่องของ no special cover changing ก็คือเป็น cover change เทียมนะครับจะติดไว้กับศัตรูที่ให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถ cover change ได้เลยนะครับ Beast ก็จะโดน ulti เต็มๆนะครับทีมที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือทีมของ Future นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แจก ซี บี ที ให้ใคร แต่นี่ก็ยังเป็นทีมที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นทีมที่เหมาะกับเซลล์ที่สุด เพราะว่ามีตัวละครดีๆเยอะนะครับ ก็จะใช้ทั้งกับไมเป็นตัว buff เซนไคให้กับ Perfect Cell นะครับทุกคนก็อาจจะ ซี บี ที ไม่ตรงมากแต่ก็ยังดีนะครับ แล้วก็มีเบจิต้าตัวนี้ที่จะ buff เซนไคให้กับคู่โกฮังทรังส์เรานะครับ แล้วก็ ซี บี ที ตรงมากนะครับ เป็น Blast Attack เนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยไมค์ที่เป็นตัว buff เลือดให้กับทีม Future นั่นเองนะครับทุกคน แน่นอนว่าเรื่องของ Equipment นะครับทุกคนคือ จะมี Equipment ที่ดีๆเยอะนะครับสำหรับเซลล์เนี่ยนะฮะแต่ผมเลือกใช้เป็นอันนี้นะฮะก็คืออันที่เพิ่ม damage ulti เนี่ยแหละผมอยากให้ ulti แรงๆนะครับก็อันนี้ตรงมากๆอันหนึงเลยนะครับแล้วก็เวลาเล่นทีมอันนี้เงื่อนไขยากนิดนึงทุกคนแต่ถ้าตรงเนี่ยก็คือหยิบมาใช้ได้นะครับอันนี้ก็ของ Co-op เหมือนกันนะครับ Blast Attack Strike Attack แบบ pure นะครับเงื่อนไขค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเล่น Future ล้วนก็ต้องใส่เป็น Co-op Future นั่นเองนะครับทุกคนก็ Strike Blast Attack Pure แล้วก็ Defense นั่นเองนะครับทุกคนก็ได้เวลาไปดูผลงานของ ยู พี ซี Ultra Perfect Cell กันแล้วนะครับทุกคนไปลุย พี วี พี กันเลยดีกว่าครับผมไปโอเคมาเป็นทีม Movie เหรอ Movie บวก Vegito นะฮะโอเคสวยครับมาเราเริ่มก่อนเลยอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราเปลี่ยนเซลล์มาตรงนี้ก็ไม่น่าจะทำ damage ได้ทุกคนเอาเบจิโต้มาเก็บเกตไปก่อนดีกว่านะครับโอเคตรงนี้แหละได้แล้วนะฮะทุกคนมีการ์ดเขียวอยู่ในมือด้วยนะครับมาลองใช้กันเลยนะครับการ์ดเขียวระยะไกลอ่าฮะแล้วคราวนี้เราก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับการ์ดเขียวนี่ดีมากตรงมีเรื่องของการเจาะเกราะมาด้วยนะครับทุกคนโอเค tap ไปก่อนครับเอาโกฮังทังเข้ามาก่อนอ่าเยี่ยมโอเคเขา tap มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเบจิโต้ดีกว่าครับเดี๋ยวใช้การ์ดเขียวดีกว่านะครับเก็บเกจด้วยนะโอเคการ์ดเหลืองล้วน <laughs> เยี่ยมมากโอเคเขาเปลี่ยนร่างทันทีเลยเกจยังไม่เต็มเนาะ <laughs> โอเคมาโอเคเขา delay ได้ดีครับไม่โดดเลยอ่าถ้าเรื่องแท้งเนี่ยอย่าเลยนะฮะ <laughs> ผมว่าเซลล์ไม่น่าจะเป็นตัวที่แท้งได้ดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ใช่แท้งกับตัวชนะธาตุอย่างเงี้ยนะฮะโอเคจับได้นะครับใช้การ์ดเขียวเติมเกจเกจเต็มเรียบร้อยคราวนี้ยาวแล้วนะครับแต่ว่าโอเคตรงนี้เดี๋ยวเราเอาเซลล์เข้ามาครับเติมคีย์ด้วยนะฮะอืมตรงนี้ ulti ไม่ได้ทุกคนแต่ผมเอาคีย์คืนไปก่อนนะครับตายไปเลย <laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนตัวออกโอเคนั่นโอเคจับต่อเลยครับอ่ะ rush ไปเลยนะครับตรงนี้ก็โอ้เสียดาย ulti drop เจ๋งละอ่าไม่เป็นไรครับอาจจะไม่ได้โชว์ ulti เนาะแต่ว่าการยิงการ์ดเหลืองสองสามใบแล้วบีสไตล์นี่คือเนี่ยแหละนะครับทุกคนเนี่ยแหละคือ key นะฮะโอเคหวังว่าวันนี้เราจะได้เจอมาจินเบจิต้าด้วยนะทุกคนนะจะได้เห็นว่ากับมาจินเบจิต้าจะดีแค่ไหนเนาะโอเคเอาชีวิตแรกเทเลสไปก่อนแต่ประเด็นคือมาจินเบจิต้ามันก็จะมีเรื่องของเกจที่มันเคาน์เตอร์การ์ดเหลืองเราเนาะนะครับทุกคนโอเค tap ไปก่อนเบจิโต้เบจิโต้มายังโอเคใช้ <laughs> เนี่ยแหละ armor break <laughs> เอาจริงนะโกฮังทังนี่โอเค จี จี ครับ
やりすぎちまったな。
โอเค แหลกหน่อยๆนะฮะ เยี่ยม คือเมื่อกี้จะบอกว่าโกฮังทรังส์เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆในปีนี้เลยทุกคน ตัวละครที่ดีมากๆนะฮะ ใน ไอ ดี ผมนี่ก็ไม่ได้นะครับทุกคน โอเค เป็น cover change การ์ดเหลืองนะครับเซลเนาะ นึกว่าเขาจะใช้การ์ดเหลืองละ โอเค ยอดเยี่ยมแหละนะ <laughs> เดาผิดไปหมดเลยนะครับ โอเค อืม ยิงการ์ดเหลืองไปก่อนแล้วกัน อ้าว โดนเฉย โอเค มา ไปต่อเลยครับ อ่ะ เก็บเก็บไปอีกหน่อยนะครับทุกคน เติมการ์ดก่อนดีกว่าทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะยังเก็บไม่เต็มเนาะนะครับ แล้วตรงนี้ให้เซลเข้ามาลุย โอเค damage ดีมากนะฮะ อ่า ตรงนี้การ์ดยังจะขึ้นอยู่ไหม อ่ะ ใช้การ์ดเขียวต่อไปกัน สวยนะครับ ตรงนี้ยาวเลยนะฮะทุกคน จัด ulti ไปเลย ก็คือ ulti เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ โอเค เดี๋ยวผมกดตรงนี้ก่อน โอเค มา เอ้ย สองขั้นไปนะ เออ สองขั้นแหละนะครับ จะบอกว่า ulti นี่คือไม่มีใครรอดได้หรอกนะครับ ในจุดนี้เนาะนะฮะ นอกจากจะเป็นตัวสีฟ้าที่แบบถึกมากๆ อย่างเทเลสหรืออะไรเงี้ยนะครับ โอเค เอาอีกตัวไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่าผนึกการ์ดฟ้าเราอีก โอเค แท็บไปก่อนครับ แล้ว โอเค เราคืนเก็บโหลดมาก่อนครับ รอเขาโดด โอเค จับได้แล้วครับ ไป ลุยต่อ น่าอ่า โอเค จี จี ครับ โอเค เราได้เจอมาจินเบจิต้าแล้วครับ ฝั่งเขาใช้ทั้งเซลล์ทั้งมาจินเบจิต้าเลยนะทุกคนนะ โอ้โห มาแบบแหลกๆเลยนะฮะ เปิดด้วย mid range strike แบบนี้ เอาละนะฮะ ยอดเยี่ยมละ โอเค เซลล์ก็แทงมาจินเบจิต้าได้ดีอยู่นะครับ โอเคแหละ แหลกมาก ไม่แหลกหน่อยๆ <laughs> เอ่อ ไปเลย สวยไม่โดดด้วยนะฮะ อืม เราเก็บเกรดไปแหละนะครับทุกคน ให้เบจิโต้บิวอัพตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยแหละนะครับ ดีที่สุดแล้วนะฮะ หลังๆอะช้าแล้วนะครับ ยากแล้ว หลังจากที่หมดการ cover change ไปเนาะ โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยไป ทำไมไม่เปลี่ยน อ๋อ เขาจะระเบิดใส่ผมใช่ไหม เดี๋ยว ต้องรีบเปลี่ยนตัวนะครับ เอ๊ะมันห้ามเปลี่ยนตัวด้วยป่ะผมจำไม่ได้แล้วอันเนี้ย ไม่อ้าวห้ามจริงด้วยโอเค เยี่ยม ลืมไปว่าห้ามเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ จำได้ว่ามันแทบจะห้ามเราทุกอย่างใช่ไหมไอหลังจากโดนระเบิดอันนั้น ฮ่าน่าจะแทงได้ทุกคนแล้วมีฮิวเลือดด้วยนะครับเห็นไหมนะฮะตอนที่ศัตรู ulti กับการ์ดฟ้าใช่ไหมจะมีการฮิวเลือดขึ้นคืนมาด้วยนะครับ แล้วเราก็ cancel buff เขานะครับยังไงก็แพ้ธาตุนะฮะ <laughs> ดูแล้วเราเล่นไม่ได้ไงทุกคนอ่ะไม่เป็นไร แล้วทำไมโดดล่ะเหมือนยืนรอแล้วดูการ์ดเหลืองเต็มมือ <laughs> เออมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมแหละนะฮะทุกคนคือมันก็ต้อง เราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาตรงจุดนี้เนาะนะครับโอเคกันกูไปเฉยไปเอาการ์ดฟ้าไปกินนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเล่นทีม Blast เนี่ยทุกคนแล้วเขาหยิบมามาจินเบจิต้ามาเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นที่เราจะไม่มี option อย่างผมนะ โอเคโดนผนึกการ์ดหลังจากเขา disrupt ออกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ชะงักเหมือน Beast นะ โอเค โอเคเขา overtap ครับ คือของ Beast เนี่ยมันมันหยุดแน่ๆใช่ไหมทุกคนแต่แบบของฝั่งโอเคเดี๋ยวเราเอาเกรดนี้มาเลยครับเข้ามาก็เข้ามาอ่าเกรดมาพอดีนะครับ ของ Beast เนี่ยมันหยุดแน่ๆใช่ไหมแต่ของเซลบางทีถ้ามีการ์ดเขียวการ์ดฟ้านี่มันก็ยังศัตรูก็ยังไปต่อได้นะครับตรงนี้ไปโอ้อ้าวอ้าวเกิดอาการ lag นะฮะตรงนี้ก็จะ endurance โอเคลืม การ์ดเหลืองทานอ้าว จี จี ครับ โอเคเหมือนทีม mono purple ครับ ม่วงล้วน อ่า เจอ midrange strike สองรอบติด <laughs> เจอเปิดด้วย midrange strike นี่อืม ทำอะไรไม่ถูกจริงเลยผมเนี่ย การ์ดเหลืองมาเลยอ้าว ฮ่า โอเค คือถึงขั้นแบบกล้าเอา mono purple มาเล่นนี่คือแปลว่ายุคสีเหลืองจะจบแล้วอย่างเงี้ยเหรอนะฮะอ่ะไปเลยฮะ โอเค ทำ damage ได้กับตัวสีฟ้านี่ก็ใช้ได้นะทุกคนแต่เราไม่สนธาตุอยู่นะครับเมื่อกี้ โอเค อืม ผมว่าแรงได้อีกนะฮะแต่ก็ด้วยความว่าที่ห้าดาวด้วยนะทุกคนนะประมาณนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับโอเค <laughs> เขาเอา เบจิต้านี้มารับรอดไหมทุกคนมา โอเค มันกดมันกดยากอยู่เหมือนกันนะผมไม่ค่อยถนัดกดอะไรแบบนี้เลยไอ้แท็บรัวๆเนี่ยนะครับทุกคน โอเคตายไหม <laughs> เรียบร้อยโอเคโอ้โหรวมกับ combo เมื่อกี้เมื่อกี้หกล้านทุกคนแต่เสียดายไม่คีเนาะอ่า คือมันจะติดตรงที่มันมันไม่ใช่ตัวที่คีบ่อยแบบ ยู จี สี่ เนาะนะครับผมกำลังคิดว่าของใครจะแรงกว่ากันเนาะ เอ๊ะทำไมผม drop วะ <laughs> โอเคจับได้แล้ว <laughs> โคตรเกลียดการกระโดดแบบนี้เลยทุกคนมันแบบ มันจะต้องหยุดตรงไหนใช่ไหม โอเค ไปเลยรัวรัวครับ เขาเปลี่ยนได้ยังไม่รู้แต่ถ้ายังเปลี่ยนไม่ได้นี่คือตายเลยนะครับ โอเคเปลี่ยนทันเนาะ ข้อดีที่สุดก็คือจุดที่เรื่องของทะลุ endurance ตลอดนี่แหละนะครับทุกคนเพราะว่า meta เนี้ยนะครับโดยเฉพาะพวกไฮบริดทั้งหลายเนี่ยยกเว้นคู่เนี้ยนะทุกคน คือมี endurance หมดเลยใช่ไหม <laughs> เออเอาชีวิตแรกไปเถอะนะฮะทุกคน เพราะว่าผมเสียวเขาจะ rush ด้วยนะฮะ โอเค เขาน่าจะมี rush อยู่แล้วนะฮะตอนนี้ ทำท่าเหมือนจะถอยหลังนะฮะ จำจำได้แล้วว่าพี่ชอบทำแบบนั้นโอเค เยี่ยมครับตัดเกรดเราได้ดีเลย ไม่ ulti เลยเหรออย่างนี้ผมเอาเซลล์มาดิ <laughs> โอเคเซลล์เราเกรดใกล้จะหมดแล้วทุกคนจะได้โอ้โหโหโห โอเคเกรดเราหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราได้ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ละ <laughs> พอดีมากๆนะฮะ โอเคมันก็จะคือแบบตั้งแต่เปลี่ยน พี วี พี มามันก็จะกลายเป็นศึกของ ระยะกลางไปแล้วนะทุกคนนะ โอเค มันก็ยังใครขยับก่อนแพ้อยู่ดีปะเกมโดยรวมมันเนาะ โอเค อืมเดี๋ยวเราใช้การ์ดแดงไปเลยครับ โอเค นิ่งๆ โอเคเก้าแปดเก้าได้ไหมสวยครับ อืมตรงนี้เซลล์เรายังเข้ามาไม่ได้แต่เข้ามาก็ไม่น่ามีประโยชน์เดี๋ยวใช้ ทรังส์เนี่ยแหละนะครับจัดการไปก่อน โอเคยิงการ์ดฟ้าไปเลยครับ เอาชีวิตแรกคู่นี้ไปก่อนนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆนะทุกคนนะเรื่องการ combo อันยาวเหยียดของมันและด้วยการ์ดฟ้าอันรุนแรงของร่างทรังส์เนี่ยนะครับทุกคน โอเคผมกด main เลยฮะ เขากระโดด ผมยิงการ์ดเหลืองไปเลยสวย ยิงการ์ดฟ้าไปเลย มาเซนโค <laughs> พูดไม่ทันขาดคำมันแรงจริงๆทุกคน แล้วมันแบบ โอเคจับได้ครับจบแล้วล่ะนะฮะ โอเค จี จี ครับ
暇つぶしにはなったな。
ฝั่งเขาเป็นทีม Android ทุกคน โอ้โหอ่ะโดน พี วี ไปอีกแล้ว ก็เป็นทีมหนึ่งที่น่าสนใจทุกคนแต่ประเด็นคือ Android จุดเนี้ย ตัวจำกัดมากๆโอเค มันแหลก มันมันแหลกมาก <laughs> ไม่แหลกหน่อย เมื่อกี้คือเหมือนเขาจะกระโดดตั้งนานแล้วนะทุกคนนะแต่มันกลายเป็น delay แทน โอเคละนะฮะ อื ม จริงๆ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนตัวออกทำไมวะ <laughs> กำลังคิดอะไรนู่นนี่นั่นเพลินนะทุกคน โอเค หาการ์ดฟ้าเลยเหรอ เอาตายเลยวะเนี่ย ไม่น่าถึงตายไหม โอเคครับ ยังแทงได้อยู่เนาะ เติมเกรดไปก่อนนะครับ สวย มันก็ยังเป็นเกมอย่างนั้นอ่ะทุกคนนะ ใครออกการ์ดก่อนแพ้ อ้าวเขาปล่อย สิบเจ็ดตายเลยเหรอ โอเค ทำอะไรมาไม่รู้อะทุกคน แต่เรามีเกรดหลบแล้วตอนนี้ สวย อืม อันติเลยแล้วกันทุกคน ก็ต้องมีตัวหนึ่งตายแน่ๆนะครับทุกคน ให้เขาเลือกเลย ตามนั้นทำไมเลือกเซลล์ตายก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คือมันมัน cancel buff ไม่ได้ไงทุกคนประเด็นคือนั่นแหละ <laughs> มันเป็นแบบ endurance แบบ endurance เสมอไปแบบ cancel ไม่ได้นะทุกคนนะ ถือว่าแทบจะเป็นอะไรที่โกงที่สุดละนะครับสำหรับเซลล์ตัวนี้นะนะฮะไม่ใช่หมายถึงว่าแบบทำให้เซลล์โกงกว่าคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออนั่นแหละใช่ทำให้เซลล์โกงกว่าคนอื่นถูกแล้วพูดอะไรวะเนี่ย
ご飯さんのおかげですよ。これからも修行をつけてください。
โอเคแหละ เออเออผมก็ยังไม่ชินนะทีเนาะอ่ะก็ฝั่งเขาเป็นทีม มูวี่นะครับผสมเซลล์เยี่ยมมากเยี่ยมยุดมากนะฮะเอาคู่โกหังทังมาครับก็แทบจะเป็นตัวที่แก้ทางเซลล์ในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเซลล์จุดเด่นที่สุดก็คือเรื่อง ulti หรือเรื่องทะลุ endurance ใช่ไหมทุกคนแต่ถ้ามีสองชีวิตก็ไม่มีความหมายใช่ไหมนะครับเพราะยังไงมันก็เกิดมาอยู่ดีโอเคเอาเซลล์มาลองแทงดูก็แทงได้ดีอยู่นะฮะเอางั้นเลยนะเอางั้นเลยนะโอเคจัดไปเราได้เริ่มบ้างครับแล้วตรงนี้เรามี ulti แล้วทุกคนหมายความว่าไงนะฮะเก็บไว้ก่อน <laughs> จริงๆก็ไม่ได้อยากรีบใช้ไงทุกคนแต่แต่เมื่อกี้น่าจะใช้เนาะใช้นี่คือจัดการได้ตัวหนึ่งเลยนะฮะโอเคสวยครับป่ะเราลุยเลยตรงนี้ให้อย่าเพิ่งเอาเซลล์เข้ามานะอย่าเพิ่งเอาเซลล์เข้ามานะโอเคเก็บได้แค่นี้แหละนะครับ disrupt เขาออกละมีเลนซ้ายเข้ามาเลยโถไม่ใจเลยอ่ามาแล้วโอเคไม่มิดเลนอันนั้นโค้ดเลนส์นะฮะอ่าไปอ่าใช้การเหลืองไปก่อนนะครับ ชอบที่สุดคือตรงนี้ถ้าไม่เปลี่ยนออกนะเรียบร้อยเนี่ยทุกคนไอการทะลุ endurance แบบเนี้ย อ่ะยิงกัน โอเคคือผมไม่มีเพย์อื่นนะเมื่อกี้ จะเก็บ ulti เอาไว้งกเกินไปหรือเปล่าเรานะฮะจุดนี้ <laughs> โอเคกะว่าเก็บไว้ใช้ตอนที่เราได้นี่ก่อนนะฮะทุกคน release gauge มันหมดก่อนโอเคไม่ต้องแล้วแหละนะครับจุดนี้ใช้ไปเลย เอ๊ะทำไมเขาใช้การ์ดฟ้าล่ะ อย่างนี้เราก็ priority สูงกว่านะทุกคน จัดไป อืมมา โซล่าคาเมฮาเมฮานะฮะทุกคน <laughs> เกิดอาการแหลกขึ้นมาเลยอ่ะโอเค <laughs> นั่นแหละ เอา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 เถอะพี่อ่ะ เอาเอาเต็มที่เลยเนาะนะครับก็จะเห็นได้ว่าคือเซลล์เนี่ยหนึ่งข้อเสียของมันก็คือข้อดีของอีกตัวแหละทุกคนคือมันแก้ทางกันเองนะครับเซลล์เนี่ย <laughs> คือตัวมันมี endurance ใช่มันมี disrupt คือแบบ คือ endurance มันก็โดน cancel ด้วยเซลล์ด้วยกันไงทุกคนพัง นะครับ โอเคใช้มาเถอะนะฮะ เรายกเบจิโต้ให้ได้เสมอนะฮะจุดนี้ โอเค แล้วคือมันแหลกขึ้นมาหนักมากนะครับทุกคน คือมันต้องใช้ท่าไม้ตายกันแล้วใช่ไหมจุดนี้นะฮะ โอเค อ่ารอเซลเข้ามาได้ครับ เอ๊ะ disrupt เขาไปยัง ไม่แน่ใจเราเติมการ์ดก่อนนะฮะตรงนี้โอเคใช้ไปแล้วนี่หว่าจัดไป ไม่ให้โชว์อีก
つまらんな。あっけない幕切れだった。
ต้องมีเทอร์เลสนะครับทุกคน meta นี้ตัวนี้โผล่มาเยอะแน่นอนนะครับ โอเค เยี่ยม คือถ้าถามว่าจุดนี้คือตัวไหนจะมารับมือเซลล์ได้ดีที่สุดก็มีเทอร์เลสกับโกฮังทังส์นี่แหละนะครับทุกคนเทอร์เลสถ้าดาวสูงนี่คือบอกเลยเซลล์ไม่น่าจะตีเข้านะครับทุกคนยกเว้นตอนที่มันต้านสีเนาะ โอเคเราเอา เก็บเกรดไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเอาไว้ disrupt รอบหน้าด้วย อ่ะเซลล์มาช่วยหน่อย ก็แทงสีเหลืองได้ดีเลยนะฮะ อ๋อโอเคละ อืมการ์ดฟ้าต่อนะครับเยี่ยมแหละ อืมตรงนี้เขาโดน disrupt เราอยู่นะครับน่าจะใช้การ์ดเหลืองแดงไม่ได้อะไปเลย แท็บมา สวย ไปเลยครับ ตรงนี้ให้เบจิโต้เรา ถ้าใช้ตับใดที่ยังใช้การ์ดเหลืองอยู่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการ cover change นะทุกคนนะ เปลี่ยนทันทีเลย <laughs> ผมไม่คิดว่าจะเปลี่ยนทันที โอเคยอดเยี่ยมแหละนะครับ เขาวัดดวงสุดๆนะฮะ แท็บไปโอเค อืม เปจิโต้มา โอเค ดิสลับออกไปละ แต่ก็ส่งเบจิโต้มาต่อ จัดไป ไม่ถึงตายหรอกมั้งนะฮะเพราะในร่างนี้ยังเบาอยู่นะครับกราฟฟ้า ก็ไม่เบานะ <laughs> ก็ไม่เบานะ โอเค ขอบใจขอบใจมากนะฮะที่แท็บมาโอเคพุ่งมาเลยพุ่งมาเลยพุ่งมาเลยพุ่งเลย โถ่เอ้ย โอเคต้องระวังเรื่องเกรดเขาด้วยยังไม่ได้เนาะ สวย โอเคแต่ Disrupt เขาใช้ไปแล้วปะอ๋อยังไม่ได้ใช้ มันก็จะติดตรงนี้นะทุกคนนะอ่าโอเคไปลุยต่อ ติดแค่ตรงเรื่องของ Disrupt รอบแรกแหละนะครับถ้า Beast ไม่มี Disrupt แล้วคือไม่มีทางต้านทานเซลไหวเลยอะทุกคน แต่ Dis ด้วยความว่า Disrupt ของ Beast คือมันมันดีมากๆไงทุกคน โอเค อ่าฮะ ออกไหมครับพี่ออกหรือเปล่าอ่ะดูไม่ทันโอเค จัดไป โอเคเดี๋ยวเราเติมการ์ดเขียวเขาเลยนะฮะ ก็ถ้าเปลี่ยนเทอร์เลสมาผมก็เปลี่ยนเข้าเซลก็คงไม่ใช่ความคิดที่ดีนะทุกคนนะ โอเค อืมการ์ดยังขึ้นอยู่ไหมโอเคสวย แต่จะเห็นได้ว่าการ์ด Armor Break ขึ้นน้อยมากๆครับทุกคนใบเดียวเนี่ย คือแบบคนละเรื่องกับโกฮังเลยที่มันแบบ มาไม่หยุดเลยนะฮะแบบแทบจะมีอยู่ในมือแทบจะตลอดแต่แบบของฝั่งเรานี่คือแบบ เนี่ยทุกคนแทบจะไม่เห็นอ่าฮะ ก็คือยังไม่หลุดชัวร์ๆแล้วนะครับจากการนี้ผมไม่เคยเห็นบอทมันใช้ท่านี้นะนะฮะทุกคนโอเค อืม ตรงนี้เรามีลัช แต่ว่า นั่นแหละโดนผนึกอยู่นะครับนึกว่าจะหมดทัน อืม อาจจะต้องยกอ่ะไม่ละนะครับถ้ามารัวๆแบบนี้นะฮะ โอเค คือจริงๆก็ให้เซลล์รับได้แหละนะครับทุกคนแต่ตกใจนึกว่าอันติเมื่อกี้ โอเคยังแท็บมาอยู่ เอ๊ะนี่มันบอทแล้วหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ดูไม่ออกอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรครับเล่นไปให้จบแล้วกันนะฮะ โอเคถือว่าดู damage ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวย โอเคเรา ulti ไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเปลี่ยนเทอร์เลสมารับให้ดูสักหน่อยนะฮะว่าจะแทงได้ดีแค่ไหนนะครับโอเค ไป อืม ผมว่าน่าจะบอทแล้วแหละนะทุกคนนะ <laughs> แต่ว่าเราก็ดูให้จบกันไปแล้วกันนะฮะ คือผมดูไม่ทันตอนที่เขาไอ้ขึ้น connecting loss อะนะครับ connection loss อะผมไม่ไม่ทันดูขวาล่างว่ามัน loading มันไอ้นี่หรือยังนะฮะ โอเค จัดไป น่าจะจบได้ง่ายๆนะครับทุกคนในจุดนี้ โอเค แต่สไตล์การเล่นมันก็เหมือนคนป่ะทุกคน ดูไม่ออกจริงนะฮะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคน เพราะว่าดูจากลักษณะคือการไอ้แท็บยิงแท็บมาเนี่ย มันดูเป็นคนนะครับทุกคน โอเค จัดไป ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นบอทแท็บนะครับ โอเค จี จี ฮะ
ごはんさんのおかげで勝てましたよ。
โอเค ผมเอาแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคน เยี่ยมมากนะฮะอ่า เท่าที่เล่นมาโดยรวมผมรู้สึกว่าเซลล์เนี่ย <coughs> โอเค มา ต่อก่อนนะครับ สวยเราได้ใช้การ์ดเขียวแล้วนะฮะ คือมันจะเป็นตัวที่ damage เนี่ยแรงนะครับทุกคน อ่าโอเค การ cover change การ์ดเหลืองนี่หว่า โอเค ไม่เป็นไรครับ ขอพูดให้จบก่อนได้ไหมเนี่ย โอเค ได้ละ ได้พูดต่อละนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะ มาจินเบจิต้าไม่กล้า อืม มันมี disrupt อีก อ่า นี่ไม่น่าทันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยพูดหลังเสร็จ ท้ายคลิปแล้วกันนะ <laughs> ไม่มีสมาธินะครับ โอเค การ cover change ไป เรา chain การ์ดฟ้าไปเลยครับ ไม่เปลี่ยนตาย อ้าว อ้าว โอเค เราได้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราเปลี่ยนทรังส์เข้ามานะครับ เติมคีย์เติม อ่า ยังใช้ได้ใบ โอเค จัดไป เอาให้หมดก่อนนะฮะ อืม ก็ตอนนี้เขาจะใช้การ์ดฟ้าไม่ได้เนาะ โอเค ชาร์จเพลินเลยเนาะ อ่ะ ไปอีกใบสิ สวยมากนะฮะ อืม ulti มาเลยไหม จริงๆกะว่าลอยเขา ulti ไปเลยจะได้จบๆเนาะทุกคนแต่เขาไม่ ulti นะฮะ โอเค rush ไปเลยนะฮะ โอ้โห มีการ์ดเขียวให้เลือกมากมายนะครับ รอบนี้ไม่โดนเดาแน่นอนถูกไหมทุกคน ถูกไหมครับ มา การ์ดเขียวเดาไม่ได้หรอกนะฮะทุกคน นั่นแหละนะฮะ มีที่ไหน Exblaze โดนเดา rush ได้ไม่มีนะฮะทุกคน มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ โอเค สวยงามนะครับจัดการตัวนี้ไปก็จบละนะฮะเอาจริง
そろそろ殺してしまうか。
พุ่งเข้ามาหน่อยหน้าโอ้โหอะไรเนี่ยมัน combo อะไรกันเนี่ย อ้าว <laughs> ก็เป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆนะครับทุกคนแต่ว่าเรื่องการเอาตัวรอดเรื่องความถึกความอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อเด่นของเขาเลยนะครับทุกคนก็ในจุดนี้ผมว่าตัวละครนี้คือ นั่นแหละนะครับทุกคนคือทำ damage ล้วนๆนะครับเอามาล้างพวกตัวสีเหลืองอะนะครับนั่นคือ concept ตัวละครนี้เลยนะครับคือออกมาเพื่อจัดการตัวสีเหลืองนะครับก็โดยภาพรวมผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอตัวละครสีฟ้าก็ติดปัญหาแบบพอสมควรอยู่นะครับทุกคนแต่ก็แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่เอามาจัดการพวก Beast โดยเฉพาะ Beast เนี่ยผมว่าอยู่หมัดเลยมาจินเบจิต้าอาจจะติดเรื่องที่ว่ามันมันมีเรื่องกันการ์ดเหลืองเยอะหน่อยทุกคนก็เลยอาจจะส่งผลให้เราไม่สามารถต่อ combo ได้ยาวกับมันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราฆ่าให้มันตายภายในการ์ดสองสามใบเนี่ยได้นะทุกคนนั่นก็คือจะโหดมากๆเลยนะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ยากกับมาจินเบจิต้าดาวสูงนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับสำหรับ ยู พี ซี Ultra Perfect Cell นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ